เอาครับ บัดนี้เฮาสิพามาแกะลายหินครับ ภาษาช่างเขาใส่คำว่าจั่งใดผมบ่รู้ครับ แต่ผมจะใส่คำว่าแกะลายหินครับ เพราะว่าเวลาเราก่อแล้ว ไอ้ก่อแล้วมันจะเป็นจั่งซี้ครับ เขามาชมครับ เนี่ย เป็นแต่อย่างเงี้ย เราต้องมาแกะครับ เราต้องมาขูดออกครับ เว้าง่ายๆ เราต้องมาขูดออกครับ แต่ที่เราใส่ก็คือช้อนครับ เนี่ยครับ ใส่ช้อนครับ มาเบิ่งเลยครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ที่แกะลายหิน เราจะขูดออกด้วยครับ ปล่อยให้ปูนมันหมาดจักหน่อยครับ เราจะแกะออกครับ แกะเอาลายหินครับ ต้องแกะเด้อครับเด้อ บ่แกะบ่ได้ บ่แกะมันบ่สวยครับ มันจะบ่มีลายหินเลย วิธีแกะ ครับ เอาใส่ช้อนนะครับ แกะ แกะไปเรื่อยๆ ครับ ให้ปูนหมาดเราแกะครับ อาจจะโชว์ลาย แกะให้สวยครับ แกะทั้งสี่ครับ แกะเลยครับ แกะเรื่อยๆ ปาดออกเลยครับ แกะเข้าลึกเลย เอาออกเลยครับ ถ้าเราออกแล้วมันจะเห็นลายหินสวยงามครับ ขูดออกเลย ขูดเลย ต้องขูดนะครับเด้อ บ่ขูดบ่ได้ บ่ขูดมันจะบ่งามครับ ครับ หลังจากเราขูดแล้วมันก็จะออกมาเป็นในลักษณะจั่งซี้ครับ มันก็จะเป็นร่องลึกๆครับจั่งซี้ เดี๋ยวเราจะเบิ่งกันชัดๆครับ มันจะออกมาเป็นร่องลึกๆ สวยงามครับ เนี่ยครับ ลักษณะจั่งซี้ครับ ใกล้ๆครับ เนี่ยเป็นร่องจั่งซี้เลยครับ สวยงามครับ โอเคครับ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ